สวัสดีครับผม Ecu Shop อ่างทองครับ วันนี้เราก็มาพบกับนะครับตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ที่เข้ามาในร้านวันนี้เป็นเทอร์โบ FLEX นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเลย ชื่อรหัสของเขาก็คือ F44 นะครับ เป็นเทอร์โบปาก 44 ใบ 43 นะครับ แต่ว่าที่เด็ดของเขาก็คือมีกันเซิร์ชมีฝาหน้ากันเซิร์ชมา แล้วก็โครงหน้าเขาเนี่ยเป็นทรงของ F55 ครับ เรียกว่าเป็นแบบ F55 mini เรามาดูกันตอนเปิดกล่องว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะครับ ก็สวยเหมือนเดิมนะ ลาย FLEX เทอร์โบก็เขียนข้างหน้าชัดเจนนะครับ ว่าเป็นรุ่น Boost F44 นะครับ ก็ตัวเนี้ยใบหน้าเป็น 43 มิลนะ7ใบ ใบหลัง 11 ใบหลัง 11 ใบนะครับ เดี๋ยวดูว่าในกล่องมีอะไรมาให้ เปิดมาโอ้โห แค่เห็นตัวยังไม่ได้แกะนะ นี่ก็หล่อแล้วอะดูโครง นะครับ อันนี้อุปกรณ์ของเขานะครับ ก็จะมีเทอร์โบมา1ลูก อันนี้เป็นน็อตน้ำมันเลี้ยงนะ รุ่นนี้จะใช้น็อตน้ำมัน เป็น M10 แต่ว่าเกลียวเขาเนี่ยจะเป็น 1.25 มันจะใช้ 1.5 เหมือนไม่เหมือนของเดิม พวกปาก 44 ที่เคยใช้กันอยู่จะใช้เป็นเกลียว 1.5 น็อตน้ำมันต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูว่าเนี่ยอุปกรณ์ก็พร้อมเนี่ยน็อตน้ำมัน แหวนทองแดงนะครับ เรียกว่า พร้อมใส่ ในกล่องก็ นี่มีประเก็นหน้าประเก็นไอเสียประเก็นหน้าแปลนประเก็นน้ำมันไหลกลับ มีครบเหมือนกัน เดี๋ยวดูแกะดูตัวกันดีกว่า เป็นไง โครงหน้า ไม่ใช่โครงดีแม็กนะครับ เนี่ยบอกแล้วว่าเป็น โครงทรง F55 เป็นแบบมินิน่ารัก ดุดัน ดูมี ยิงมาเรียบร้อย FLEX Performance เนี่ย มีเพจนะครับ เป็นเพจแดงก็มีรหัสเทอร์โบอยู่ตรงนี้ ดูใบหน้าเขา ใบหน้านี้ 43 นะครับ ใบ billet 2 ชั้นหล่อเลย กระป๋อง wastegate เป็นตัวใหม่นะครับ เปิดดูโครงหลังกันหน่อย นี่โข่งหลัง โข่งหลังก็เป็นโข่ง D-Max ใส่ได้เลย D-Max ตัวเก่านะครับ ตรงรุ่น All New ก็ใส่ได้ แปลงนิดหน่อย ส่วนวีโก้ก็ใส่ได้แหละ ก็แปลงได้นะ ช่างเก่งอยู่แล้ว ใบหลัง อันนี้เป็นใบหลังดูใบหลัง 11 ใบนะครับ ติดบูทไว ไม่รอรอบ เนี่ย มันต้องมีของมันต้องมีนะครับ ถ้าสนใจมาดูตัวจริงได้ที่ Ecu Shop อ่างทองครับผม ขอบคุณครับ